อันนี้ทำเป็นครอบครัวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผม
อ๋อ ทำมานานหรือยังครับ
ตั้งแต่เดือนกุมภาค่ะ
กุมภาปีนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอออันนี้เลี้ยงเองหรือเปล่าครับหรือยังไง
รับมา
อ๋อรับมา โอ้เนาะ แล้วมันจะคุ้มทุนไหมครับไม้ละ20
ก็พอได้อยู่ครับนิดหน่อยก็ยังดี <chuckles>
อ๋อและคน
เพราะข้างนอกค่าครองชีพจะถูกกว่าก็พอสมควรครับ
ใช้บริการ เรื่อยๆ
ครับ
อ๋อ วันหนึ่งหมดกี่กิโลครับ
ไม่แน่นอนครับแล้วแต่
อ๋อไม่แน่นอน ครับผม บ้านที่
บ้านอยู่ใกล้ๆตรงนี้ครับ
อยู่ เขาชะกันหรือเปล่าครับ
อยู่เขตทุ่งมหาเจริญครับ
อ๋อทุ่งมหาเจริญ อ๋อตรงนี้มันเป็นทำเลเหมาะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใกล้ถนนใหญ่ถนนหลัก
ครับ
ไอ้หอบลูกอะไรค่ะเพราะว่ามีน้องคนนึง
โอ้เขาถือเป็นยาเนาะ
มันเป็นยาจระเข้เลือดจระเข้น่ะไอ้โรคภูมิแพ้โรคเลือดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็อร่อยนะคะ เหรอคะ มันเขาเจียวออกมา
อืมแต่อร่อยมากนะ เออรสชาติดี
นิดนึงครับ
โอ้แต่
จะเหนียวกว่า
อันนี้ไม่เหนียวเลยนะครับ
จะเหนียวกว่าอายุ ไปน้อยนิดนึง
อยู่ที่อายุจระเข้
อันนี้อายุประมาณกี่ปีครับอันนี้
ประมาณ3 ปีครับ
3 ปี พูดแต่รสชาติเนี่ยสุดยอดครับ เอ๊ะแต่มันไม่เหมือนนะไม่เหมือนเนื้อไก่
สีเขาจะเหมือนเนื้อไก่แต่ ปูนครับ
อ๋อบ้านหนองสมบูรณ์ตำบลอะไรครับ
ตำบลคลอง หินปูนครับ
ตำบลคลองหินปูน
อำเภอวังน้ำเย็น
อำเภอวังน้ำเย็นโอเค
ใกล้
ขายเวลาเท่าไหร่ถึงเวลาเท่าไหร่ครับ
ประมาณ8 โมงถึง4 โมงเย็นครับ
8 โมงถึง4 โมงเย็น อ๋ออยู่ข้างทางเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ถนนนี้เรียกว่าถนนอะไรครับเนี่ย
ถนนสระแก้วจันทร์ครับ
ถนนสระแก้วจันทร์อยู่ซ้ายมือเลยใช่ไหมครับโอ้ ครับครับผม
อยากทานค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เชิญชวนมากินเนื้อจระเข้ย่างนะคะไม้ละ20 บาทนะคะก็ย่างใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะอยู่ เส้น ริมทางที่จะ ไป จันทบุรีอะค่ะนะคะ นี่นะคะเนื้ออร่อยมากเลยค่ะไว้ผ่านมาก็ มาลองซื้อไปชิมกันได้นะคะ
บ้านอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับอยู่ทุ่งมหาเจริญเลยครับ
บ้านแฟนอยู่นี่ครับ บ้านผมอยู่สุพรรณ
อ๋ออยู่สุพรรณถึงว่าสำเนียงพูดไปเอง อืม อ๋อคุณพี่ผู้หญิงอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ครับ
อยู่ที่นี่
ค่ะใช่ค่ะ
และรับมาจากไหนครับรับเนื้อเนี่ย
ตอนนี้ก็รับมาจากทางสุพรรณบ้างครับ
โอ้ทางสุพรรณบ้างก็ที่ไหนเขามีก็รับมาเนาะ
ครับผมที่ทำไม่ทันก็
แล้ว
รับกรุงเทพบ้าง
จุดเริ่มต้นทำไมถึงคิดที่จะมาทำขายเนื้อจระเข้ย่าง
เราทำเกษตรแล้วมันไปไม่ไหว
อ๋อ